สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่าสภาผู้แทนราษฎรของไทยในปัจจุบันเป็นชุดที่เท่าไหร่ มี 4 ตัวเลือกตอบครับกไก่ชุดที่ 19 ขอไข่ชุดที่ 26 คอควายชุดที่ 29 งองูชุดที่ 30จุดประสงค์ของคำถามข้อนี้นะครับเขาต้องการถามว่าสภาผู้แทนราษฎรของไทยเนี่ยในชุดปัจจุบันเนี่ยจัดเป็นชุดที่เท่าไหร่ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราเลือกตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจำนวนทั้งหมด 500 ท่านหรือ 500 คนเนี่ยมาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร แต่คำถามไม่ถามจำนวนนะครับคำถามถามว่าสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้เป็นชุดที่เท่าไหร่ ท่านก็จะต้องไปหาคำตอบจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาไทยก็ได้ก็จะมีคำตอบอย่างชัดเจน หรือจะเป็นเว็บวิกิพีเดียก็ได้นะครับก็จะมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบันปรากฏไว้อยู่ จากที่ดูการตอบคำถามของสมาชิกนะครับก็จะพบว่าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าสภาผู้แทนราษฎรของไทยในปัจจุบันเนี่ยเป็นชุดที่เท่าไหร่ดังนั้นจะขอเฉลยนะครับคำถามข้อนี้เฉลยก็คือทุกท่านต้องเลือกขอไข่ครับชุดที่ 26 นะครับสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านการเลือกตั้งมาในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับจัดเป็นชุดที่ 26 มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 500 คนที่มาก็คือมาจากแบบสมาชิกแบบแบ่งเขตนะครับหรือสสแบบแบ่งเขตเนี่ยจำนวน 400 คนแล้วก็มาจากสมาชิกที่เป็นแบบบัญชีรายชื่อนะครับอีก 100 คน ก็จะรวมแล้วก็ประมาณ 500 คนพอดีก็ถือว่าเป็นชุดที่ 26 นะครับเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นมา ปัจจุบันก็ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาแล้วนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการเลือกคณะรัฐบาลนะครับที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้ยังเลือกกันไม่ได้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเรามาดูที่มาของคำตอบนิดหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับสภาผู้แทนราษฎรของไทยนะครับมีจำนวนทั้งหมด 500 คน 400 คนมาจากแบ่งเขตนะครับแล้วก็อีก 100 คนมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองแล้วก็จำนวนชุดนะครับลำดับชุดสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยชุดปัจจุบันก็คือชุดที่ 26 นะครับนี่มี 500 คนนะครับปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ 14 พฤษภาคม 2566 มี วาระการปฏิบัติหน้าที่นะครับ4ปีนะครับ4ปีก็จะไปจบโน่นนะครับ ประมาณปี 70 ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มาที่ไปของ คำถามข้อนี้นะครับ หลายท่านก็ตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะก็ยืนยันว่า สภาผู้แทนราษฎรของไทยเนี่ยปัจจุบันนะครับเป็นชุดที่ 26 เลือกตัวเลือกตอบก็คือข้อขอไข่นะครับจะได้คำตอบที่ถูกต้อง ส่วน กอไก่เนี่ยนะครับก็เอาตัวเลือก สวยๆมาหลอกท่านนะครับถ้าใครไม่รู้จริงๆก็อาจจะตอบผิดนะครับ ส่วนคอควายกับงองูเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีข้อมูลตัวเลขที่เป็นข้อมูลลำดับของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับว่า29หรือเปล่าหรือ30หรือเปล่า ก็ถ้าเลือกตอบโดยที่ไม่รู้ก็ผิดเพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ชุดที่26นะ ก็หวังว่าท่านจะได้ความรู้นะครับในเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรไทยในคลิปนี้นะครับก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ